ของที่สามเลือกไปปุ๊บมันก็ขึ้นมาเงี้ย ขึ้นมาอู้ แบบเฮียได้ตังค์แล้วนี่หว่าทำไงต่อวะ สวัสดีครับอยู่กับเราได้เดี๋ยวจัดให้นะฮะวันนี้ก็มาคุยเรื่องแป๊บซี่เนาะที่เขาบอกว่า แจกเงินบ้างเล่นกิจกรรมมีอะไรแคมปงแคมเปญอะไรของเขาเนี่ยมีแบบสวัสดิการแป๊บซี่ เล่นแล้วแจกตังอะไรเงี้ยผมก็จะลองดูนะ ว่ามันจะได้หรือเปล่าลองไปดูเนาะไป เราก็มาเริ่มกันเลยเนาะอันดับแรกผมก็จะกดเข้าไปที่ลิงก์ที่เพื่อนเขาส่งมาให้นะฮะ กดไปปุ๊บ เขาก็จะขึ้นมาอย่างนี้ครับ ยินดีด้วยวันนี้ แปดมิถุนาสองศูนย์ สองหนึ่งคุณโชคดีมากที่ได้รับเลือกในการเข้าร่วมโครงการตรวจสอบของเราใน เวลาเพียงหนึ่ง นาทีเงี้ยมันก็จะมีบอกเนี่ยคุณเหลือเวลาเพียงสามสิบวินาทีอะไรเงี้ยของมันรีบหน่อย ของรางวัลมีจำนวนจำกัดไงมันจะถามว่าคุณรู้จักแป๊บซี่ไหม เราก็ตอบไปว่า ผมก็ตอบไปว่าใช่ไง ตอบไปว่าใช่ปุ๊บ เขาก็จะขึ้นข้อที่สองครับ ข้อที่สองนี่ก็คือคุณอายุเท่าไหร่ ผมก็กดไปปึ้ง ทีนี้เขาก็จะถามข้อที่สามเนาะถามข้อที่สามเขาบอกว่า คุณคิดอย่างไรกับแป๊บซี่ เขากดไป ปุ๊บข้อที่สี่คุณจะเลือกดื่มแป๊บซี่หรือไม่ผมก็เลือกว่าใช่ปุ๊บ มันก็จะมี รูปกล่องของขวัญขึ้นมาเนาะของของขวัญขึ้นมาปุ๊บ ผมก็เลือก เลือกไปเขาก็บอกเขาแสดงความยินดีด้วยคุณได้บันทึกเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยก็เหมือนว่าเตรียมเตรียมที่จะได้จับของขวัญไง ปุ๊บ เขากด กดไปปุ๊บครั้งแรกปุ๊บก็บอกว่ากล่องเปล่า กล่องเปล่าคุณยังมี สองโอกาสโชคดีปุ๊บ ผมก็เลือกทีนี้ กล่องนี้ผมเลือกไปแล้วเนาะผมก็เลือกอีกกล่อง เป็นกล่องแถวแรกกล่องที่สามเลือกไปปุ๊บ มันก็ขึ้นมาเงี้ย ขึ้นมาอู้ แบบเฮียได้ตังค์แล้วนี่หว่าทำไงต่อวะ ปุ๊บเขาก็บอกว่าเนี่ยได้ตังค์แล้วยินดีด้วยคุณได้รับรางวัลหนึ่งพันแล้วทำตามคำแนะนำ ในหน้าถัดไป เพื่อรับของรางวัลเนี่ยหนึ่ง ให้แชร์ห้ากลุ่ม ยี่สิบ เพื่อน ก็เหมือนแชร์อีก ยี่สิบ คน คลิกไปที่ไอคอนแชร์ด้านล่าง ผมก็กดไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นให้แชร์ แต่ผมไม่แชร์นะครับ ก็เหมือนว่ามันเป็นการหลอกลวงนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านมีสติในการเสพสื่อพวกนี้ครับ
Okay.
เขาหลอกเอาข้อมูลเราระหว่างที่เราเล่นเกมของเขาอยู่ หนึ่ง เขาสามารถแฮ็กเฟซเราได้ สอง ก็สามารถเจาะเข้าไปใน K-Bank หรือว่า Book Bank ของเราได้ครับ ก็เหมือนอันตรายมากเลย ก็ถ้าเจอพวกนี้ก็ไม่ต้องเล่นครับ กดเลื่อนผ่าน ถ้าใครส่งมาให้ก็บล็อกแม่งเลย ครับ ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ